คลิปคุมหมุน ตามมาแล้ว นะครับ อัดเก็บไว้ให้ นักเรียนรุ่นหลังๆไว้ดู นะ โจทย์นี้ก็เป็นโจทย์ระดับประเทศมาก่อนนะเคยออกสอบมาก่อน พอเราเราดูโจทย์เนี่ย มันย่อมไม่เหมือนโจทย์ในในในห้องเรียน นะครับยิ่งบางโรงเรียนยิ่งไม่ใกล้เคียงเลยแบบฝึกหัดข้อสอบในห้องเรียนกับข้อสอบของประเทศที่ต้องสอบ นะข้อสอบระดับนี้ อย่างก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องตั้งคำถามเลยว่าเนี่ยเรื่องสถิตินะ สถิติมีคำนวณจะใช้สูตรอะไรเนี่ยต้องดูที่ข้อมูลหลักก่อนข้อมูลเริ่มต้น ครับดูซิว่าเป็นข้อมูลสุกหรือดิบนะ เป็นข้อมูล เป็นข้อมูลดิบ หรือข้อมูล แจกแจงนะข้อมูลสุกครัว มีดิบกับสุกอันนี้สุกหรือดิบคะแจกแจงไหม
แจกแจงครับ
ถ้าแจกแจงต้องมีช่วงชั้นนะ มีช่วงนะมีช่วงอันตรภาคชั้น ข้อนี้มีไหมคะเนี่ย <laughs> หัวหน้ามีไหมหัวหน้า
ไม่มีค่ะเป็นข้อมูลดิบ
ไม่มีครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมอิน หนูอิน ไม่ใช่นะครับข้อนี้ไม่ใช่ข้อมูลแจกแจงนะ แสดงว่าเป็นข้อมูลอะไรคะ
ข้อมูลดิบ
ข้อมูลดิบค่ะ
เป็นข้อมูลดิบครับนะครับอ่าครูสรุปนะได้ข้อมูลดิบ เขาถามหาอะไรเขาถามหาเปอร์เซนต์ไทล์ เปอร์เซนต์ไทล์ที่ห้าสิบ เนี่ยเขาถามหาคำตอบตรงเนี้ย เปอร์เซนต์ไทล์ของข้อมูลเนี้ย ถ้ามีร้อยคนก็ห้าคนที่ห้าสิบแหละ เปอร์เซนต์ไทล์ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จำนวน n ก่อน ใกล้สนามบินลูก ไปนับก่อนเลยค่ะลูก นับสิมี n กี่ตัว นับนานแล้วเนี่ย
สามสิบเอ็ดตัวค่ะ
เท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดค่ะ
อ๋อมี n สามสิบเอ็ดนะ และข้อมูลดิบเนี่ยสำคัญคือต้องอะไรด้วยคะ เรียง ต้องเรียงจากน้อย ไปมาก เรียงหรือยัง ดูออกไหมคะ อันนี้เป็นข้อมูลดิบที่เขาเอามานำเสนอแล้ว จำได้ไหม เก็บ นำเสนอ วิเคราะห์ตีความสถิติมีสามอย่างมีสามขั้นตอน เราเรียกว่าการ ระเบียบ ระเบียบทางสถิติ ก็คือขั้นตอนแหละการทำสถิติ ครับ การนำเสนอแบบนี้เราเรียกแผนภาพต้นใบ เคยเรียนไปแล้วเคยให้ตัวอย่างไปแล้วตั้งแต่ต้นเทอมในชีตก็มี ครับ พูดง่ายว่าสามสิบเอ็ดตัวเนี่ย นะครูเขียนแจกแจงง่ายๆให้ดูนะครับตัวแรกเลยเนี่ยขึ้นต้นด้วยหลักสิบคือสาม หน่วยเป็นศูนย์ตัวแรกคือสามสิบ เห็นไหมครับ ตัวเลขที่สองคือสามสิบสี่ แล้วก็สามสิบเก้า อันนี้คือ เอ หนึ่ง เอ สอง คนที่สาม เอ สาม ครับไปเรื่อยๆๆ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 ๆไปถึงคนสุดท้ายเลยเจ็ดสิบ อันนี้น่าจะเป็นคนที่สามสิบเอ็ดเลยคนสุดท้าย นะฮะอยู่นี่ไง ก่อนสุดท้ายคือหกสิบเก้า อันนี้ A สามสิบ สัก A ยี่สิบเก้าอ่ะ A ยี่สิบเก้าก็ขยับเข้ามาอีกหนึ่ง คือหกสิบแปด นะครับเป็นแบบนี้หน้าตาจริงๆของข้อมูลดิบเลยเนี่ย นะครับแต่ แต่เขาเอามานำเสนอให้เป็นรูปรูปแบบของแผนภาพต้นใบ ที่เหลือเราก็เข้าสูตรเลยครับ เขาอยากหา P เท่าไหร่นะ P ห้าสิบ ก็ต้องเอาใครตั้งก่อน เท่าไหร่ครับเปิดไมค์สิลูกกูอ่านปากไม่ได้ เอาอะไรฮะเอาตัวห้อยเท่าไหร่ครับห้อย
ห้า
สิบค่ะ
ห้อยฮะห้าสิบขึ้นก่อนหารด้วยเท่าไหร่ครับเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยคูณด้วย n n เท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
บวกหนึ่ง
สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับข้อมูลดิบต้องบวกหนึ่ง
หนึ่ง
จนแล้วจนรอดแล้วตกผลึกได้คนที่เป็น A นะฮะ A ที่ เท่าไหร่วะอันนี้ได้สามสิบสอง ถูกไหมครับศูนย์ตัดศูนย์ ถูกไหม สามสิบสองเนี่ยคือสองกับสิบหก สองห้าเป็นสิบตัดศูนย์ได้อีกตัวหนึ่งหมด นะครับดูวิธีการทดครูนะ ครูก็จะได้เป็นคนที่สิบเท่าไหร่คะ สิบหก นะครับ พยายามแยกตัวประกอบตัวเลขแล้วก็ตัดทอนให้ได้ง่ายๆก่อนนะครับ ครับจะได้ไม่ต้องทดไม่ต้องตั้งหาร ไปดู A คนที่ A ที่สิบหกกูก็นับเลย ซูมก่อนนะ คนที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ตรงเป๊ะเลยไม่มีทศนิยมเลย ครับ A ที่สิบหก ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบสี่ไหม
ห้าสิบสี่หรือเปล่า
อ่าอย่าลืมตัวหน้านะครับอย่าลืมตัวหน้านะคะ
สี่ค่ะ
เดี๋ยวเอาไปฝนผิดนะครับข้อสอบตอนสองนะ ตอนนี้ห้าสิบสี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือหลักหน่วยหลักสิบอยู่ข้างหน้านะครับห้าสิบสี่ นะ เป็นโอเน็ตปี เก่าๆละสิบกว่าปีได้แล้วโจทย์ข้อนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น แนวทางในการแกะโจทย์นะครับ ทุกๆโจทย์ก็จะใช้หลักการเดียวกันหมดเลยนะโจทย์ในแนวนี้ หนึ่งดูก่อนว่าเป็นข้อมูลสุกหรือดิบ นะครับสองเปอร์เซนต์ไทใช้สูตรอะไร n เท่าไหร่ เรียงจากน้อยไปมากหรือยัง ครับแล้วก็มาคำนวณหา A แล้วก็นับตัวเลย ข้อนี้ไม่มีทศนิยม A คนไม่มีทศนิยมก็ตอบได้เลย นะครับไม่ต้องหาอัตราส่วนเศษ y เข้ามาบวกเพิ่ม ครับ โจทย์ข้อนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ